ายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพ่อกับสองน้องแท้นะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็น้องเอิญกับบ่าวลีเพิ่นมาซีเขาพี่น้องเพราะว่าเตรียมไว้ มื้อดองมื้องานน้องอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสีเขาไว้
เอาในขอตัวนั้นก็ไม่เท่านั้น
เอาเมื่อเราเล่น เมื่อเขามาใส่เอา บ่มันยังผ้าห้ามมันเด้ห้ามก็เอาอย่างแม่ เอาโอ้เขายังไม่ดีอ่ะจะมีเสื้อที่เขา ที่เขาได้ได้แต่ว่าจะมี อะไรนี่ ที่เขาได้ได้จังว่าเบียแบบนี้มันก็โอ้ย ลูกตายแล้ว ที่ได้ได้จะหมูเบิก
ห้ามเลยแม่นเบิดเลยเนี่ย
เออตัวอันนี้แม่นเบิดเลย เดี๋ยวเอาไปถอดเอาใส่ห้ามนี่
อันนี้ก็ห้ามนะไม่นี่นะ
เออขอตัวนี้
เตรียมมืองานพี่น้องเอ้ยสีขาวไว้ ปลากระสอบข้าวสารมาเนี่ยเอาดิ ปลาพี่น้องเอ้ยใส่เพิ่นใส่สอบเดียวเลย จะสิยกได้ติ
จาก
จากก็ซะ
ไอที่ยกได้ด้วยวะ
เนี่ยอะไรเลย
หาไหม
หามสุดเจ้าซองเถานะ ข้าวสารสอบหนึ่งพอ
ไว้ทางถ่ายเนอะ
เตรียมมืองานนะพี่น้องหาเพิ่น หาเตรียม มืองานมือหยัง อีกมือที่เจ็ดพี่น้องเอ้ยหลายแต่มือนี่เป็นต้นไปเป็น มือที่เจ็ดนะแม่
จะคือสลัดเลย
โอ้ยอันของคนอ้วนเนาะ
โอ้ยวิ่ง
อันนั้นคือห้ำพี่น้องเอ้ย ห้ำใบเกลือเป็ดเกลือไก่ ใบเกลือเป็ดเกลือไก่ พี่น้องรถนะโซกฮักพี่น้องเอ้ยเพิ่งเนี่ยพู นี่เด็กก็ดอกออกมานี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปทางใดแม่น้องแทนก็ย่างพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็ย่างเพราะว่าเฮาบ่มีรถเนาะ มาเอาของอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย กำลังถอยรถเข้ามา บ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เตรียมงานน้องอันนี้ ฮะ โอ้ย บ่เป็นหยังดอก กำลังถอยหลังเข้ามาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กระซ้ำจักใบนั่นนะ
2 10 2 4 6 18 20
ประมาณ 30 ใบ
22 24 26 28 30 32 35
35 ใบพี่น้อง อ้าว
ตัวนี้ก็จะไหว
กระซ้ำคือกันพี่น้อง ไว้เตรียมมื้องานน้องอันนี้พี่ อันนี้อยู่ในบ้านพี่น้อง อยู่ในเฮือนนี่แหละ
กระโตกซ้ำใหญ่นี่พี่น้อง ถ้วยนำ หลายอย่าง จะเอามายังดอกลัง
ก็
เนาะ
ทางเขาทางอีหยังพี่น้อง
มีอยู่ล่างในนี่นะ
น้องเอิญสิยกไหวติ โอ้ย น้องเอิญนะรับน้ำหนัก 60 ซ้ำนี่สิยกบ่ได้เนาะ จิบจิบ
แม่แล้วไปเอาน้ำมาตั้ง ไปใช้น้ำนะ ไปใช้น้ำ ไปใช้น้ำ เพราะเอาไปทางนะ
อีร้อยสบายดีปะลุงนะแม่ น้องเอิญอันถาเที่ยวอยู่ประมาณ 10 เที่ยว น้องเอิญรับรองพี่น้องเอ้ย จ่อยแท้ เพิ่นเฮ็ดเที่ยวเดียวเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละคนแข็งแรงนะพี่น้อง
น้ำออกไม่พิน โอ้ย
ยับออก ยับออก เอื้อยนักไว้ไว้
มันสิรุด สิรุด
ย่อก้น
อย่าไปซ้อนกันได้อาลิก
มันแตกลูกว่า
นี่เด้นี่ อันนี้นะ เข่ากะยับออก เข่านะกะยับออกติ
<laughs>
พอแล้วอีแม่ ทางน้ำแข็ง อ่ะ นอนลงดีๆ ติ อันกระสอบนี่แหละ เอาถังขึ้นมาใส่ แม่ใหญ่เพิ่นก็มาเบิ่งนำคือกัน
เอาถังมาใส่
แล้วกูสิเมือเบิ่งฟืนกัน เฮือนเจ้าหน้าพ่อตา นี่ ไปเอา นี่นะ หน้าละ ที่กัน เนอะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อันน้องเอิญเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมานำหลัง พอ พอ พี่น้อง ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อาเอิญมาฮับแม่อาเอิญ อันนี้ถ้วยของเฒ่าแม่ กะซามคือกัน กระสอบข้าว
90 สอบหน่อย 90 สอบได้ข้าวสารพอสี่สอบแล้วเนี่ย
เด้ ยังอยู่เด้
คือได้น้อยแท้บาด ห้าสอบยังได้ข้าวสารสองสอบเนาะ มันมีแต่สอบใหญ่ๆ แต่บ่หายไปนี่
ถังลง
หยุด
ก็ยังอยู่เด้
สอง สี่ ห้ามสอบหนึ่งเลย
ในโกน
ห้ามสองสอบ
เออ สอง สี่ หก
มีใช่สองสอบมัน
หก
90 สอบ
นะ ยังคือเห็นแต่เท่านี้ซะ ข้าว 10 สอบ เห็นแต่ไล่เบิ่ง เห็นแต่แปดสอบ อยู่พุ้นนี่ยังสองสอบ
เอาไปน้ำเขา มีไก่เขามาเห็นเลย
ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแทนเนาะ บ๊ายบาย